สตรอเบอรี่ แล้วก็อย่าง เป็นไง แล้วก็จะคว่ำ
ช้อนตัวนี้มันอร่อยดีเนาะ
อะไรอ่ะ เฮ้ยอะไรอ่ะ จะจีบเราปะเนี่ย
อืม
อร่อยดี อันนี้ก็อร่อยนะ ใส่น้ำเชื่อมด้วยไม่งั้นมันขม มันมีไส้ด้วยอ่ะข้างล่างอ่ะ อะไรก็ไม่รู้ เปรี้ยวๆหวานๆ
กินของหวานก็ต้องหวานดิ
แล้วกินเธอหวานปะ
กลับห้องจะได้รู้ว่าหวานไม่หวาน
กิ้วกิ้ว เฮ้ยมันดิ้น
ส่วนมากมีแต่คนได้สั่งแต่บิงซูแบบเป็นสตรอเบอรี่เนาะ
อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ใช่
ทำไมเขาไม่กินเป็นแบบ
เพราะอย่างอื่นมันหวานมันเลี่ยนอ่ะ
ช็อกโกแลตอะไรเงี้ย อืม
อร่อยไหม
ขนมปังเขาอร่อย
จะคว่ำเดี๋ยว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 หมุนฮะ
มันต้องกินคู่กันเนี่ยตัว
เฮ้ยมันเปื้อน กระดาษทิชชู่ ต้องแบบต้องใส่เนื้อสตรอเบอรี่อ่ะ ใส่ไหม เอาครีมไปด้วย <laughs> เปรี้ยวอ่ะ
เย็น
จะความ เราว่าถ้าบิงซูอะเราว่าสตรอเบอรี่อะเข้าสุดอะ
แต่ถ้าเธออะเราเข้าสุดปะ เข้ากัน <laughs> อะไรของเธอเนี่ย
กินกินกินเข้าไป เป็นเด็กดีต้องกลืนนะคะ เป็นเด็กดีต้องกลืนนะคะ <laughs> ไม่ขายนะ น่ากลัวว่ะ น่ากลัวเด้อ
ไอเป็นเด็กดีต้องกลืนเนี่ยน่ากลัวกว่า
ก็ถูกแล้วไง
อันไหนก็น่ากินเนาะแต่แบบไม่ไหวละ
เนื้อใส่แล้วก็
ทำไมเขามากันสองคนเขากินกันแค่อันเดียวแล้วดูเราดิดูเราสั่งอะไรไม่ได้กินเขามากันครอบครัวเขาก็กินแค่อันนี้อันเดียวนะ แล้วเขาก็กินไซส์เล็กด้วยนะ
วิถีคนอ้วน
นี่เรากินกะเอาเป็นเอาตายเลย กินกะอิ่มอ่ะ
เอากินไม่อิ่มแล้วจะกินทำไม
ฮัลโหล
สวัสดีค่ะ
เออขนุนนะลืมละมะพร้าวบ่ลืมอยู่
ขนุน
ขนุนอะไรนะสับปะดะ
อะไรนะ จำปาดะ
จำปาดะเออ
สับปะดะอะไรล่ะ
จำปาดะ
ขนุนสับปะดะ สวัสดีค่ะ
ตัวพันธุ์ข้าวนาคามีไหมแถวนี้
ไม่แน่ใจอ่ะ
จะ มีข้าวอะไรอร่อยอร่อยข้าวดอก ไม่รู้จักอะเนาะ
ไม่รู้จักอ่ะ เอาอันนี้ปลูกกินเองใช่ไหม
เออปลูกกินเอง มีมันจะมีนะเดี๋ยวพอเหอะ
เดี๋ยวดูให้
โอเคโอเค ไข่จะไปเอาแม่ได้ ไข่จะไปเอาขึ้นรถมาได้ พอก่อนมีบ่มีบ่ โอเค
เดี๋ยววันนี้นะคะสรุปไปปะเนี่ย
จะไปไหม แล้วแต่ตัว แล้ววันนี้คือยังไง
ไม่พูดแล้วเพราะว่าไม่รู้ว่าไปไม่ไป
ทำไมอ่ะ
ก็เปล่า
ตัวจะพูดว่า
ก็พูดเฉยๆว่า
ถ้าไปแล้วยังไงเดี๋ยววันนี้เนี่ยคือเดี๋ยววันนี้ทำไม
ก็เดี๋ยววันนี้จะไปเดินเว็บวัน
อ๋อเออ
แค่นี้ แล้วตัวบอกว่า แล้วแต่ตัว
ก็เดี๋ยววันนี้ก็เลยงงไงว่าแบบจะนัดหรืออะไรยังไง เดี๋ยววันนี้นึกว่าจะไลฟ์หรือว่าอะไร
อ๋อ ก็ไหลได้แต่เพราะว่าไปเดินแค่แป๊บเดียวก็กลับ ไม่เดินนาน เพราะว่าเดินนานมันเปลืองพลังงาน เราต้อง save พลังงานนะ เข้าใจไหม เธอเข้าใจไหม
ปวดขา
ปวดขา
หืม
ถึงห้องหิวต่อ
ชวนปันน้อยมากินได้นะคะพี่
ตอนไหนพี่มินไปบุรีรัมย์ อะไรอ่ะ อ๋อ
อาจจะหลังสอบเสร็จแล้วนะคะ
คืออะไรอ่ะอันเนี้ย butter cake
คือ
butter cake ใช่ไหม
เอาอยู่ไหนคะเนี่ยน้องจะร้องมาหาพี่มิ้นพี่กวาง ปันน้อยอยู่ไหน
น้องอยู่กรุงเทพ
อ๋ออยู่กรุงเทพ บอกให้แม่ขับรถมาเลย
โคราชอยู่แค่ปากซอย
เอาขนมมาฝากพี่มิ้นพี่กวางด้วยนะ
สอบท้องถิ่นที่ไหน
ชลบุรีครับ โรงเรียนสุขบด ชลบุรี ที่ไม่ได้ไลฟ์นี่ก็คืออ่านหนังสือ <laughs> ทุกวันเลย
ไม่เอา มันจืดตัวถ้าไม่ใส่ซอส
ซอสละค่ะ ไอ้ตัว
เขาไม่เรียกว่าซอสแล้วเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่าอะไร
เขาไม่เรี ได้เรียกว่าซอส
เขาเรียกว่า ซอส
มันจะซอสได้ไงมันเป็นสตรอเบอรี่
ก็สตรอเบอรี่ไงก็ซอส
มันไม่ใช่ซอสพริกหรือว่าอะไรอย่างงี้ไม่ใช่
ไม่ก็ไม่ใช่ซอส
ซอส เขาไม่ได้เรียกว่าซอส
มัน ก็ไม่ใช่ซอสพริก
เขาเรียกว่าแยม
แยม
แยมผลไม้แยมสตรอเบอรี่แยมสับปะรด ซอสประสาท
ต้องทานขนมปังเด อันนี้มันเป็นน้ำซอส
มันเป็นซอสที่ไหนมันเป็นแยมสตรอเบอรี่ใครจะเอาซอสมาใส่กับบิงซูตัวเอง น้ำจิ้ม โอ้โหมั่ว ดีไม่เรียกว่าน้ำจิ้มเด็โบราณเด็
อะไรวะ ไซรัป dip ค่ะโอ้โหอลังการไปอีก
หนุนไซดับไซ
ซอส
ไซลับไซลับก็ได้เขาเรียกว่าไซลับเอาพวกไปทำเลย
ไซรัปมันต้องเป็นน้ำเชื่อมไม่ใช่เหรอ
น้ำผลไม้ปั่น ก็ใช่น้ำผลไม้ปั่นนะเวลาเราไม่มีสตรอเบอรี่ใช่ไหมเราใส่สตรอเบอรี่ไปนิดนึงแล้วเราก็ใส่ไซรัปเนี่ยเข้าไปด้วย เออไปปั่น
ไม่แต่ไซรัปมันคือ น้ำเชื่อม
มันคือกลิ่นมันคือน้ำเชื่อมมันคือกลิ่นไงแต่อันเนี้ยคือแยม
แต่อันนี้ ซอส อ๋อ
ซอสซอสสตรอเบอรี่
ใช่ นั่นแหละเราเข้าใจแบบนั้น เราเถียงกัน น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มเหรอ
มันไม่ใช่พริกเกลือดิ
อิ่มแล้วนะ คือไม่กินไอติมเพราะว่าไอติมไม่อร่อย
อิ่มแล้วนะ
แต่อร่อยมากเลยนะเนี่ย
เนื้ออะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ไม่เอาไม่เอาก็ไม่กิน
ถั่วบด แครกเกอร์ นั่นคือแครกเกอร์
กลิ่นมันแบบ กลิ่นมันแบบ
มันเป็น น้ำชาเขียวเอ้ยกลิ่นเป็นชาเขียว
จะไปแล้วนะคะถ้าใครกำลังมาเดอะมอลล์เนี่ยคงไม่ทันเราแล้วล่ะค่ะ
มา ชนวันไหน
11วันที่11ครับสอบวันที่12ไปเจอได้นะ แต่อาจจะอยู่คุยได้ไม่นานอะแต่ก็คือเจอได้แหละเพราะว่าจะอ่านหนังสือ ถ้าสอบเสร็จแล้วอะโอเคเพราะว่าวันที่13อะ13ยังอยู่ชนอยู่13กลับ
พี่มิ้นใส่เสื้อพี่กวาง สอบสนามไหน
โรงเรียนสุขบด โรงเรียนสุขบดชลบุรีค่ะ
คืนนี้ไลฟ์ไหม เดี๋ยวขอไปเดินเซฟวัน1 ชั่วโมงแล้วก็กลับห้อง แล้วก็เดี๋ยวจะไลฟ์
ไม่รู้ว่าบางแสนไหมคือไม่รู้เลยอะไม่รู้ <laughs> จักที่แต่ที่พักอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะ
21 เดือนนี้ใช่ไหม
ที่เดียวกันเลยค่ะอ๋อที่เดียวกันเลยก็ ไม่ใช่21 12ค่ะ12นี้ค่ะ
12 12 12
มาวันที่11ธันวาค่ะ
11 ธันวา12สอบ
ใช่แล้วสอบเสร็จก็
ท้องถิ่นโคราชห้ามไม่อยู่อ่ะ
ยังอยู่ชลบุรีอยู่ค่ะจะกลับชลบุรีวันที่13ค่ะ
กลับชลบุรีอะไรล่ะ
กลับ <laughs> ก
กลับจาก
ลับจากชลบุรีอ่ะวันที่13เพราะว่าวันที่12มันสอบเสร็จไกลใช่ค่ะโรงเรียนสุขบดค่ะ ก็พักแถวๆนั้นเลยใกล้ๆเลย10ไปเขาใหญ่ฮะว่ะ ขอบคุณนะคะแม่จุ๊บ แม่จุ๊บมิ้นมาหาอะไรนะกางเกง
มาหากางเกงทำงาน
<laughs> ไม่ได้ไม่เจอต้องให้แม่สั่งให้อ่ะต้องให้แม่มาซื้อให้มาซื้อกับกวางซื้อไม่ได้
ไม่สะใจไม่ได้
ไปลองกางเกงยีนแล้วกางเกงยีนมัน อ่ะ
นางไปลองกางเกงยีนแล้วใช่ไหมแล้วไอ้ตรงที่มันขาดอ่ะเขาในหุ่นใส่อ่ะขาดตรงหัวเข่านางไปลองอ่ะขาดอยู่ตรงตะตุ่มอ่ะ <laughs> ขาไปกองอยู่ตรงตะตุ่มอ่ะ
อยู่ใกล้ใครก็มาเจอกันได้นะคะ จะซื้อกางเกงวอร์มมาตัวใส่อ่ะ
เราก็จะซื้อเราซื้อกางเกงวอร์มไปแล้วแต่ว่า
ตัวที่นี่มันไม่มีช็อปอาดิดาสหรอ เออ ไม่เคยเห็นพวกอาดิดาสอะไรเลย
ไม่แน่ ไม่แน่ใจ
มีเดอะมอลล์มันต้องมีดิ
ไม่รู้มันอยู่ชั้นไหนอะแต่ถ้าเดินก็ประมาณ2
เดี๋ยวเขา
ชั่วโมงจะเจอ
ไปเอากางเกงวอร์มตัวแหละ มันต้องใส่กางเกงวอร์มกับเสื้อยืด
ใส่ไปไหน
ใส่สอบอะ ใส่กางเกงวอร์มกับเสื้อยืดที่ใส่สอบเนี่ย
ไปด้วยกันค่ะไปด้วยกัน ที่เดอะมอลล์มีชั้น2
ที่เดอะมอลล์มีชั้นสอง
ก็เมื่อกี้อะดิชั้นที่เราขึ้นไปเมื่อกี้
เออแต่เราหาไม่เจอเพราะว่าไปส่งนาง
รองเท้าแตะด้วยพี่
ทุกทีจะใส่เป็นผ้าใบอะไปถึงก็ ทุกทีใส่เป็นผ้าใบแล้วก็รองเท้าไอ้ถุงเท้าเนาะสุดท้ายก็ได้ถอดหมดเลยต้องใส่รองเท้าแตะถ้าใส่รองเท้าแตะไปมันก็ไม่สุภาพไงทุกคนมันก็ต้องใส่แบบรองเท้าผ้าใบไป ต้องใส่แบบเก่าๆถ้าไม่งั้นเดี๋ยวมันจะหาย ใครว่างก็ไปเจอกันได้นะคะ
กางเกงวอร์มเดี๋ยวไปดูให้นะคะแม่จุ๊บ
โอเคขอบคุณค่ะเราไม่ต้องไปหาแล้วตัวให้แม่จุ๊บจัดการให้
ลูกรักใช่ไหมแม่คนนี้ลูกรักใช่ไหม
คือแม่ จัดการให้เราหมดทุกอย่างเลยอะรู้ไซส์เราแล้วอะ
ลูกรักใช่ไหม โอ๊ย หูดับ
แม่อยากมาเจอเธอ
มาเลยค่ะ ปันไปค่ะปันไปโซนปันก็ไปกับเขานั่นแหละ
ไปค่ะไปค่ะ ตบไป ไปถ้าไปถ้าเจอก็คือจะเจอกับพี่มิ้นกับพี่กวางอะค่ะแต่พี่มิ้นไปสอบ
ส่วนพี่ไปดูสาว
ก็ให้กำลังใจพี่อยู่หน้าห้องสอบได้นะใครที่แบบไม่ได้ไปสอบอะหรือว่าไม่ได้อะไรเนี่ยก็ไปถือป้ายไฟรอพี่ได้นะ <laughs> เปล่าหรอกกลัวหาไม่เจอ กลัวหาพี่กวางไม่เจอเวลาออกห้องสอบ จะพยายามทำหน้า
อวยพรให้หน่อยค่ะหนูสอบท้องถิ่นครู ก็ ทุกอย่างอยู่ที่ตัวเรานะคะเราไม่ได้แข่งกับใครเราแข่งกับตัวเองนะคะไม่ว่าจะคนร้อยเป็นพันคนพี่มิ้นบอกว่าสุดท้ายแล้วเราคือการแข่งด้วยตัวเองแข่งกับตัวเองท้องถิ่นคือการสอบแข่งกับตัวเองขอให้ผ่าน60คือเป็นดีที่สุดแล้ว
ใช่ค่ะ ไปเจอได้ค่ะไปเจอได้คือไม่ได้ห้ามไม่ได้อะไรก็คือไปเจอก็แบบว่า ไปอยู่ในขอบเขตที่เราแบบไปเจอกันได้อะไรเงี้ย แต่วันที่11อะก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่เพราะว่าเราจะต้องเดินทางไปอีกไงแต่ถ้าเป็นวันที่12อย่างเงี้ยไปรออยู่หน้าห้องสอบอะได้ไปรออยู่ที่สนามสอบอะ ได้คือสอบเสร็จมาก็จะได้เจอเลยอะไรเงี้ยสอบเสร็จแล้วคือถ้าไปก่อนสอบอะมันจะไม่ค่อยมีเวลาเนาะมันแบบว่าเราก็ยังจะมัวแบบกับหนังสืออยู่อะไรเงี้ยอาจจะยังไม่มีเวลาเจอใครอะไรเงี้ยแต่ถ้าไปหลังสอบหรือวันสอบอย่างเงี้ย สอบเสร็จแล้วเราสามารถมา เจอได้อะไรเงี้ย พาไปเลี้ยงข้าวเลยนะคนอยู่แถวชนน่ะ
จริงๆพี่กวางก็ลงสอบไว้ค่ะไม่ได้ไปคุม <laughs> คือจริงๆก็ลงสอบไว้แต่
ลงเขตเดียว
แต่ตอนเนี้ย
บังคับให้นางลงภาคเดียวกันไง
คือแบบว่า อยากสอบอย่างอื่น <laughs> คือใจไม่ได้อยู่ที่ท้องถิ่นแล้วอะตอนเนี้ย
ไม่ได้แวะกรุงเทพนะคะบอกให้ปันน้อยแวะมาที่นี่ ไปครับ
โอเคเดี๋ยว ไปเซฟวันก่อนนะคะใครเจอที่เซฟวันก็ทักได้นะคะแต่ว่า
ก็ ทักได้นะ
ก็ทักได้
เพราะว่าถ้าใครที่กำลังขับมาดูมอแถวๆนี้ก็คงไม่ได้แล้วนะคะเพราะจะไปแล้ว อะไรนะคะณวันนี้
เดี๋ยว
สอบรถจะติดแน่นมากค่ะ ใช่ใช่วันสอบรถจะติดค่ะแต่พอดีพี่มิ้นเดินที่พักมันอยู่ตรงข้ามกันพอดี
มันใกล้มันตรงข้ามกัน
ไม่เรื่องที่พักไม่มีปัญหาคือจัดการหมดเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็มีปัญหาอยู่อย่างเดียวก็คือจะสอบได้หรือเปล่าแค่นั้นแหละ เดี๋ยวเจอกันตอนค่ำๆนะคะ ตัวเขาอิ่ม